สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะทำกับข้าวเย็นนะคะ เอฟ ซี วันนี้เปลี่ยนเมนูให้ลุงเสือนะคะ ซื้อปลานิลมานะคะ ต้มนะคะ วันนี้ กำลังต้มน้ำอยู่นะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ นะคะ สมุนไพรล้วนๆนะ มะขามเปียกแล้วก็เกลือนะคะ เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวปิดฝาหม้อก่อนรอให้น้ำเดือด ค่อยเอาปลามาลงนะคะ ภาษาก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลานิลนะคะ รู้สึกว่าเหมือนน้ำจะน้อยนะ เดี๋ยวเอาน้ำมาเพิ่มอีกหน่อยนึง ปิดฝาหม้อไว้นะคะ เมื่อเช้าก็ต้มหน่อไม้นะคะ กับน้ำพริกกะปินะคะโอ้ดะ หน่อไม้ไผ่กิมซุงนะคะ หน่อหนึ่งพี่น้องเต็มหม้ออาญะเลยนะคะ นี่ค่ะปลานิลนะคะ ภาษาก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้รอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเก็บผักตั้งโอ นะ ใส่ใบตั้งโอมันจะหอมนะคะ ถ้าเราต้มนะคะ โอ้ลม ลม โอ้น้ำเดือดแล้ว เอาหัวลงก่อนเลย เรียบร้อย ฝาลงเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะ ภาษาทอดพริกแห้งไว้เรียบร้อยนะคะ ต้มเราต้องใส่พริกแห้งนะมันจะหอมนะ เอฟ ซี ทอดกรอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟทานก็ได้การนะคะ กำลังเดือดนะ เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องกันนะคะ ปรุงรสกันนะคะ เดือดแล้วนะ เราจะปรุงรสกันนะ เอฟ ซี เนาะ
เป็นหยังอันนี้น้ำ กูก็เลี้ยงอันนี้ เป็นน้ำอะไร
น้ำมันน้ำก็เอาปลามา ทำไว้ทำเด็ด ตอนนี้แช่ไว้อย่างนี้ ใส่ตู้เย็นมันอันนั้นเนี่ย พอเก็บเนี่ย ไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าปลานิลมันเปื่อยไวนะคะเราก็จะปล่อยไว้ให้มันเดือด สุกแล้ว
โอ้ยลูกละ
มันสุกแล้ว
ของผมมันสิเปื่อย
ยังบ่ทันได้ใส่ผักหอม สุกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องนะคะ
ซื้อหลายซื้อก็ ซื้อจักร้อย
เดี๋ยวจังไปซื้ออยู่ เจ้ามื้ออื่นเช้าสดๆไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวเพิ่ม อันนี้ก็เป็นพริกแห้งนะที่เราทอดไว้เรียบร้อยนะคะ สดน้ำพอมีแห้งนะไม่ให้กินแต่แห้งๆไป ตั้งโอ
ลมเบิดมือเลย
โอ้ ลม ตกกระตกท้อนอย่าลีลาหลายเลย หอมผักตั้งโอ บีบมะนาวเพิ่ม เปรี้ยวพอดีบาดนี้ แต่ว่ายังขาดเค็มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำปลาเอานะสีเนาะ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวลุงเสือจะเข้มเข้มอีกซิมบังดู
เจิ้มหน่อยได้
เข้มจนข่าวนอนยังไม่ทันได้เศร้าเข้มอยู่ <laughs> ต้มยำนะ เอฟ ซี ต้มปลาคอยว่ามันยังจางอยู่
โอ้ย แดงพริกกับบาด
โอ้ยคนชิมนะคะ จางแม่นบ่
พอดี
แม่นบ่
อืม
<laughs>
โอ้ยพริกมาใส่อุบาทอุบายแท้ปาน
กุ๊กบอกพอดีนะคะ
ปานมีสวนแท้
ว้ายมีต้นเด
หามน้ำเลย
สวนข้างบ้านนะไปอาบน้ำมาให้กินข้าวนอนพักผ่อน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ นะคะ แล้วก็ช่วยดูคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้ภาษาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ